อืม
เดี๋ยวมันขี้โมงขี้ยามแล้วเนี่ยตัวเฮย
หิวไม่หิว
อืม
อืมขนมจีนน่ะ
ฮะอันนี้ขนมเส้นกะ
ขนมจีนเส้นแห้ง
อืมเปิ้นเอามาแย่อีได้กะ
อืม
แล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนี่ได้ตัวกะ อ๋อ
ได้ครับ ต้มห้านาทีก็ได้กินแล้วเนี่ย
เหมาะก็ตัว
เหมาะนะ
เหมาะขนาดเลยเนาะ
ทำแต่แต่เจ้า
ลำแต่แต่เจ้า
อืม
ดู ดู พอเราความเหนียวนุ่มของเส้นเหรอ
อืม
อืม
แคลอรี่ต่ำด้วย อืม
แคลอรี่ต่ำ อืม
อืม
สะดวกเนาะกินมาได้ก็ได้เนาะ
ใช่อืม
อืม
อืม
เหมาะ ไปกินต่อเลยเนาะ